ครับวันนี้ผมจะพามา วิธีการใส่ปุ๋ยเสริมปุ๋ยพริก ทางดินครับ ระบบน้ำหยดเราก็ปล่อย สามสิบเก้าหก หนึ่งพัน ต้นต่อ หนึ่งกิโลมาแล้ว ตอนนี้เรามาใส่เสริม ทางดิน เพื่อให้มันสะสม ปุ๋ยสะสมและธาตุอาหารได้เยอะที่ใส่ใส่ปุ๋ยทางดิน เราก็ต้องมาเจาะผ้ายางครับ แหลม เอาไม้ที่ที่มันแหลมแหลมมามาจิ้มลง แล้วก็ใส่ปุ๋ยตามเลยครับ ไม่ต้องมากครับ ครึ่งช้อนก็พอ นี่ครับ หลุมละครึ่งช้อน เพราะ พอพริกได้อายุห้าสิบวันขึ้นไป เราถึงเพิ่มปริมาณ หลุมละหนึ่งช้อน พอพริก อายุมาก แล้วก็ลูกมากลูกดก เหมือนกับคนแหละครับ ถ้าลูกมากเกินไป เราก็ต้องหาอาหารเพิ่ม พริกก็เหมือนกัน พืชเราก็เหมือนกัน ต้องหาอาหารเสริมให้เขาเพิ่มปริมาณให้เขาได้เลี้ยงเลี้ยงลูกได้ได้โตครับ วิธีการใส่ก็แบบนี้แหละครับ ถ้าปกติถ้าคนไม่อยากปวดเอว บางคนก็ถ้าภาษาอีสานก็จะว่าปวดเอว แล้วต่อไม้ก็ได้ เอาช้อนมาต่อไม้ยาวๆ หรือจะเป็นท่อ ซี พี ซี ท่อ ซี พี ซี หกหุน แล้วก็มาใส่ข้อต่อเป็น เป็นหัวบานข้อต่อหนึ่งนิ้ว แล้วก็มาตักใส่แล้วก็หยอดลงหลุมนะครับ นี่ครับใส่แบบง่ายๆ นี่ แล้วก็เสริมไปแบบนี้แหละครับ อันนี้จะสะสมอาหารได้ได้เยอะกว่าที่ที่เราปล่อยมากับน้ำ แต่มันได้กินนานกินทนกว่าครับผม